แม่งไม่ slow ด้วยนะ โคตรตึง ดูผมเป็นแนวทางก็ได้ครับ ถ้ายังไม่ผ่าน นะครับ กรแฝงยิงทีระเบิดระเบิดมันยิงแรงเหรอครับกรแฝง แต่ข้อดีของกรแฝงที่ออกมาใช้กันก็คือ skill มันชัวร์ครับ เลือดเต็ม มันจะใช้ skill ไม่เชิงว่าเลือดเต็มหรอก มันมี skill มันใช้เลยกรแฝงเป็นตัวที่ AI perfect สำหรับ Monster Clear Wave นี่ครับ Phoenix ยังไม่ไอ้นี่เลยนะ ไม่ชัวร์เลยนะ แต่มังกรอะ perfect นะครับ เนี่ยลงแป๊บเดียว ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะจบแล้ว ผมว่า ครึ่งชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงหนึ่งอะประมาณ 40-50 นาที ทีมนี้ ไม่กลัวโจ๊กนะ ให้มันแปะระเบิดมา เดี๋ยวอีฟิตผมก็ล้าง ไม่อีฟิตก็ ไอเพนกวินล้าง buff ได้ด้วยนะครับ เผื่อใครไม่ทราบ เรียกได้ว่า play safe จัด ทีมผมเนี่ยไม่ต้องทีมพิษหรอก เล่นทีมเรื่อยๆครับ เงือกแฝงดีครับ กันคีได้นะเงือกแฝง ถ้าจะไม่ผิดมันจะเป็นการตีแกนซิ่ง ทีมนี้เราไม่กลัวโจ๊กนะ ให้มันแปะระเบิดมาล้านลูกอะล้านลูกก็ตายดิ <laughs> ให้ตัวอีฟิตเนี่ยล้างระเบิดได้นะครับ แต่ wave เนี้ยศัตรูจะไม่ได้ ฆ่าเราแต่ว่าไอ wave ที่มันตายแล้วมันเกิดมามี buff field เนี่ย มันจะทำการแปะระเบิดเราแน่ๆ ซึ่ง ตัวอีฟิตน่าจะ save เราได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปห่วงนะครับ ใช้ทีมนี้ผมว่า ไปยันได้ ไปยันหอ99 hard ได้ หอ100อาจจะต้องแก้ทีมนิดหน่อยนะครับ อาจจะเป็นแฟนเนี่ยอาจจะต้อง ทำ ATK ลงมาหน่อยไหมหมายถึงว่าลดคอร์ส ATK แล้วก็ใส่เลือด ไม่งั้นคุณโดนบอสส่วนทีแม่งตุยนะ ตีตัวอื่นนะ บังคับให้มันตีตัวอื่นนะครับ กรแฝงถ้าบ้านเด็กใครมีก็ โคตรจะดีนะครับ ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับกรแฝงอะ นี่ถ้าผมลงคลิปใน YouTube เนี่ยคลิปผ่านหอ ชั้นเท่าไหร่เท่าไหร่นี่เขาจะบอกว่าผมรูนอวกาศไปเนี่ย บ้านมึง6 วัน <laughs> มันจะรูนอวกาศหรือเปล่าวะ อันนี้คือแบบเด็กสุดๆแล้วไม่มีเด็กวันนี้ละ บ้านผมนี่เด็กวันนี้ก็เด็กทารกแล้วครับ แปลดีน้องชุย แปลมาก็ล้างครับ ไม่ครับ <laughs> ไม่มีเด็กวันนี้แล้วครับShadow Caster แฝงเก่งไหมครับ Shadow Caster แฝง ไม่ค่อยเก่งถ้าสำหรับผมนะ จะซื้อรหัส DK มืดหรืออมืด DK ครับ DK ใช้ง่ายกว่าครับ DK ใช้ง่ายกว่าครับ ความจริงมันจะมีทีมที่เร็วกว่านี้นะแต่ว่า ทีมนี้เน้น auto แล้วกินข้าวได้เลย ดูดิผมกดอะไรบ้างล่ะ ยกเว้นแบบการ select mon เฉยๆครับ ทีมนี้ค่อยให้ชัวร์นะครับ เพราะ AI มันแบบ เพนกวินถ้ามันมีท่าสามก็จะใช้ครับ แล้วก็พาลาดินเนี่ยมันยั่วศัตรูอยู่แล้วนะครับยั่วเรื่อยๆนะครับ ยั่วแบบ ยั่วเรื่อยๆจริงๆอะแล้วก็ตีท่าคอย play safe ส่วนตัวกิฟฟอนไฟจะทำการแบบ หักดาบศัตรูแล้วก็ slow ศัตรูด้วยโคตรจะ play safe เลยครับ แต่ว่า damage มันก็เบาครับตามที่เราดับลงมาครับ เพราะมันไม่มีเกาแตกด้วยอะไรด้วยนะครับ และ Demon แฝงกับมังกรมี บ้านเด็กไหน ดีกว่ากัน Demon กับมังกร ถ้ามองถึงปลายเกม Demon ดีกว่าครับ แต่ว่ามังกรก็ไม่ได้แย่ครับมีด้วยกันก็ถือว่าดีเลยแหละนะครับ เก่งทั้งคู่ครับฝั่งตัวเก่งคนละด้านครับไม่ได้อ่อนนะครับ มันเก่งคนละด้านนะครับ ความจริงอ่ะผมจะจบได้ตั้งแต่เมื่อวานถ้าผมไม่ใช้ คือเอาง่ายๆอ่ะผมจบได้ตั้งแต่เมื่อวานเลยถ้าผมใช้นินกับ ผัวนะครับผมมี2ตัวอยู่แล้วนะครับ นินกับผัวนะครับแต่ผมไม่ได้ใช้เพราะว่า เดี๋ยวบ้านเด็กลอกไม่ได้นะครับ เดมอนเล่นคู่อะไรโหดบ้างครับ ก็ตัวสายบ้านๆก็ได้ครับโจ๊กบ้านๆก็ไม่ใช่อ่ะตัวสายก็เป็นโจ๊กไพ่ เรียวแสงกรแสง พัดมืด มันไม่เชิงว่าโหดหรอกครับทีมมันโดนแก้ได้ง่ายครับไอทีมพวกเนี้ย มันโดนแก้ได้ง่ายครับ จริงๆคนรู้แกมันก็ เจอทีมนี้ก็ Demon เขาไว้ตีอะไรเหรอครับ เอาไว้เล่น rta ได้ครับ เล่น Arena ได้ ง่ายๆครับ ตัวมันเล่นง่ายมาก จะวัด speed ศัตรูก็ได้ หรือว่าจะ เล่นแบบให้เขาออกก่อนยังได้ครับ มันมี Demon เวอร์ชันให้เขาออกก่อนได้ด้วยนะ <laughs> Demon ฝ่ายลับอะเคยเห็นปะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน เนี่ยมันเอาไอ้ตัวนี้มาแหละ ไอ้ด้านหน้าเพื่อนเนี่ย ไอ้ดีเคน้ำเนี่ย ที่ผมบอกผมอยากจะปั้นเมื่อก่อนเนี่ย ก็มันเอาตัวนี้มาใช่ไหมมันเอามากลางก่อนปุ๊บ ประตูแม่งโถมมาไม่ได้ครับ แล้วมันก็ลุกเลย กลายเป็นลุกเลยนะครับ แล้วก็ชนะนะครับ เพราะมันจะได้ คือยิ่งศัตรูโถมมา เลือดมันเหลือปิ่มๆอ่ะ ใช่ไหม ยิ่งเราเลือดเสียไปมากเท่าไหร่อ่ะ มันก็จะ ได้เกียรติมากเท่านั้น คือมันสาดมาปุ๊บ มันไม่ตายไง มันติดเหลือหนึ่งไง แล้วมันก็โถมต่อเลยครับ สวนกลับเลย ไอ้นั่นกดมือนะ กดมือได้เลยนะครับ <coughs> กดมือหน่อย ถ้าอยากจะชัวร์ก็กดมือนะครับ ไหนๆก็มาทางนี้ละ กดมือไปเลย แล้วก็ตีท่าแรกแบบ ตีท่าแรก แล้วก็ ยูยูก็ได้ครับ ยูยู แล้วก็ออโต้ นะครับ ทับครับผม ตัวซ้ายไม่โดนนะ ถ้าตัวซ้ายไม่โดนอย่างเงี้ย มีวิธีแก้ก็คือให้ตัวเพนกวินพวก หรือไม่ก็ให้พาลาดินพวก แต่ว่าโดยตามหลักปกติแล้วอะพาลาดินเนี่ยจะมีท่า stun ท่าแรกอยู่แล้วนะครับ ก็ตีๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็โดน stun เองนะครับ ผมชอบฟาร์มอะไรพวกนี้ Demon แฝง ตอบโจทย์ไหมครับ ไม่ ชอบ เล่นตีกันนะดิ กรแสงฟาร์มเร็วสุดครับ ถ้าคุณชอบนะ กรแสงดีสุดครับผม คุณดูฟรี ผมมีไอดีกรแฝงอยู่อะจะลองเอาไปดูก็ล่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ถ้าอยากจะเห็นนะ ว่ามันฟาร์มไวขนาดไหนอะ ไม่ใช่ไอดีนักแข่งอะไรหรอกนะคนดู แต่ว่าเป็นไอดีที่เคยเล่นแบบ ทำวิดีโอ free to play อะไรอย่างเงี้ย ในช่องก่อนหน้านี้แหละนะครับ ซื้อมาทำวิดีโอนะครับ เนี่ยพอได้ provoke อะผมบอกเลยยาวเห็นไหมล่ะ มันได้ออกที่ไหนอะ <laughs> skill มันก็ไม่ได้ใช้ skill เลยนะครับ อยากดูครับพี่ มันก็แค่มังกรเนี่ยผมเปิดไฮไลท์ให้ดูก็ได้ นะครับ เอาจริงดูพี่แซนก็ได้เห็นภาพนะ <laughs> แกมีอยู่แล้วนะครับ รูของแก คือประสิทธิภาพเยอะกว่าผมเยอะของผมบ้านเด็กเนี่ย เป็น ID เกลอจำได้ปะเกลอมืดกรแฝง นะครับ ID นั้นอย่างสวย ทิศมี3เอ้ยไม่ใช่ทิศดิ ไอ้คาซันด้ามันชื่ออะไรวะ ฟิลีมี3ตัว ขายไม่ออกสักทีแม่งเอาไปขาย ID มีฟิลี3ตัว เกลอมืด1ตัว คือ collab แม่งอย่างเฟี้ยวอะ monster collab เดี๋ยวเปิดให้ดูระหว่างฟาร์ม เดี๋ยว จะได้เห็นกันนะครับ น่าจะยาว ฟาร์มน่าจะยาวนะครับ ขายก็ไม่ออก สภาพ rune เมื่อกี้ก็จะมีอย่างนี้นะครับ อีฟิตนะครับใส่ rune มั่วนะครับ <laughs> เน้น ทำ damage แล้วก็เลือดหน่อยนึงนะครับแล้วก็มี speed นะครับ ATK ไม่ต้องไปทำมันนะครับ ส่วนตัวพาลาดินนะครับเลือด 20,000 นะครับ def 600นะครับถ้าจะไม่ผิดเม็ดนี้จะใส่เป็นแม่นยำเพื่อที่จะให้มัน provoke ติดสำคัญมากนะเรื่องของการ provoke ติดไม่ติดเนี่ย ถ้าไม่ติดเนี่ยสำคัญเลยก็คือมันอาจจะหลุดไปตีตัวอื่นได้นะครับแต่ว่าปกติมันจะตีธาตุแสงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น provoke ช่วยในการแบบกันพวกแบบดีเคลมหลุดมาตีตัวอื่นประมาณนั้นครับผมนะครับ speed ไม่ต้องเยอะเพราะว่าตัวมันจำเป็นต้องมีเกาะ ให้ชาวบ้านเขาตีนะครับยิ่งถ้ามันวน turn ได้ไวมากเท่าไหร่อ่ะ มันก็มีโอกาสทำให้คือลงดันเนี้ยมันติดตรง DK ลมครับทำ speed ล้านหนึ่งยังไงก็ speed เท่ากันอยู่แล้วนะครับ speed เลยไม่จำเป็นในดันสุดท้ายนั่นเองนะ ก็ กิฟฟอนผมไปแก้มาเป็น แม่นยำนะครับ crit rate crit dam แล้วก็เลือดสังเกตดูเลยนะครับว่าเลือดผมน้อยมากเพราะว่า ใน phase ด่านสุดท้ายเนี่ยมันไม่ตีกิฟฟอนเราหรอกนะครับมันจะไปตีตัวอื่นซะมากกว่านะครับก็เลยแก้เป็นประมาณนี้ นะครับ rune มั่วนอนนี้ ตัวสุดท้ายแวมผมจะทำเป็นแวม damage นะครับ ก็ HP ถ้าดูดีๆ HP น้อยจัดนะครับมี def นิดหนึ่งแล้วก็ ตัว speed กับ crit rate crit dam เนี่ยจะเน้นเป็นหลักนะครับประมาณนี้นี่ไงนะครับ rune ก็ rune บ้านๆนะครับถ้า rune ไม่บ้านมันจะเป็นแบบ rune set นะครับคุณดูได้เอา เห็นไหมผมยังใส่มั่วซั่วอยู่เลยนะครับบางอันยังไม่ตีบวกด้วยซ้ำไปนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับทีม 93